สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกนะครับ วันนี้มาเปิดฤดูกาลแรกนะครับนี่ครับกับทีมงานเจริญเม็ดเงินนะครับนี่ครับ ไอ ทดลองระบบนะครับเกี่ยวนาของตัวเองเลยนะฮะ นี่ครับ หลังจากเช็ครถมาใหม่นะครับ ยังฟืดฟาดเหมือนเดิมนะครับทีมงานนี้ เสียตรงไหนเช็คตรงนั้นครับเช็ครถถึงก็ ยังจวดเลยนะครับนี่ครับ อ่าเช็คตัวเดินมาใหม่นะครับ รถนี้ก็จัดมาได้สองปีแล้วนะพี่น้อง ไม่ค่อยงอแงสักเท่าไหร่นะพี่น้องตามอายุการใช้งานนะครับรถ ใช้งานนะครับก็ต้องมีขัดข้องกันบ้างนะพี่น้อง ให้ดีเสมอไปก็ไม่ใช่นะครับ ขนาดคนยังมีเจ็บป่วยบ้างเลยนะฮะ ครับ มาแล้วครับ เสียงโบยังหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะพี่น้อง โชเฟอร์มือใหม่ครับ เด็กปั้นครับเด็กปั้น จี โอ แปด ซี ครับเครื่องคู่ตัวคันนี้ก็ จี โอ แปด ครับ บวกเทอร์โบด้วยนะครับ นาแปลงนี้เกี่ยวก่อนเขาทุกปีเลยนะฮะ ทีมงานนี้ไม่แต่วัยรุ่นเลยนะฮะ กำลังทดลองระบบตัวเดินอยู่นะครับ หลังจากเช็คตัวเดินมาใหม่นะฮะมอเตอร์ตัวเดินนะครับ ระบบการทำงานก็คล่องตัวเหมือนเดิมนะครับ แรกๆก็มีซ่อมบำรุงเป็นธรรมดานะพี่น้อง ทีมงานเจริญเม็ดเงิน ครู่นะฮะ ไปแล้ว น่าจะเอาท่าไอ้ข้าวมาทายก่อนนะครับ นี่ครับ ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ นี่ข้าวเต็มแล้วครับ นะครับสวัสดีครับ